ต้องขอพูดไว้ต้นคลิปก่อนเลยนะครับว่าณวันที่ผมอัดเสียงอยู่เนี่ยผมเนี่ยได้เป็นไข้หวัดอะไรบางอย่างอยู่นะครับเนื่องจากไข้หวัดช่วงนี้เนี่ยมันกำลังระบาดหนักมากเลยและที่ผมเป็นเนี่ยเนื่องจากผมไม่ค่อยใส่แมสออกไปข้างนอกนั่นเองก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองดีๆด้วยนะไม่งั้นอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดเสียงในวันนี้ออกมาแย่เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีอยู่ผมเอง MAEK TH นักพากย์เก้อเช่นเคยเด้อก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง Hazbin Hotel กันแล้วก็ต้องขอขึ้นคำเตือนก่อนเลยนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีการสปอยบางส่วนนะครับแต่ว่าเนื้อหาจะไม่ได้สำคัญมากถ้าเกิดใครอยากไปดูก่อนและไม่อยากโดนสปอยอะไรเลยเนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยนะครับทาง Prime Video โดยการสมัครแพ็กเกจนะครับซึ่งมันไม่ฟรีอะนะ ชาวการ์ตูนอินดี้เนี่ยก็คงน่าจะได้ดูไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Hazbin Hotel นี้เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับที่การ์ตูนอินดี้แอนิเมชันบน YouTube นั้นได้ถูกนำมาทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันแบบเป็นทางการโดยที่มีสตูดิโอมากความสามารถอย่าง A24 เนี่ยมารับบทต่อด้วยและแอนิเมชันที่ออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้แย่เลยนะครับผมแถมยังคงกลิ่นอายของลายเส้น vivziepop ไว้ได้ด้วยนะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเรื่องนี้เพราะว่าผมได้ดูเรื่องนี้เนี่ยครบซีซั่นแรกแล้วและด้วยความที่ว่าช่องผมเนี่ยทำเกี่ยวกับการ์ตูนอินดี้อยู่แล้วนะก็เลยอยากจะออกมารีวิวเรื่องนี้สักหน่อยโดยที่วันนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละหัวข้อนะครับผมใครอยากดูส่วนไหนเนี่ยก็สามารถเลือกเวลาใต้ล่าง description และกดรับชมได้เลยแล้วก็ต้องขอบอกอีกเรื่องนะครับว่าทุกการรีวิวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นความคิดของผมแบบล้วนๆเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะรีวิวหรือเห็นต่างเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าการ์ตูนนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนสำหรับคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะหรือเรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนที่มีเนื้อหาหยาบโคลนนะครับแล้วก็ติดเรทอยู่พอตัวเลยแหละสำหรับใครที่ยังไม่อายุถึง 16 นะครับผมก็แนะนำว่าอย่าดูดีกว่านะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหานะเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เกินเลยอะไรขนาดนั้นถึงขั้นติดเรทแบบว่าฆ่ากัน มันก็มีฆ่ากันแหละแต่มันไม่ได้หนักหนาหรือมีภาพที่รุนแรงขนาดนั้นครับส่วนตัวผมก็คิดว่าดูได้แหละแต่ว่าต้องทำใจดีๆหน่อยนะแถมเรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่อง sexual ด้วยนะครับผมก็คิดว่าบางตอนเนี่ยมันก็ไม่สมควรดูจริงๆแหละและอีกเรื่องนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นแอนิเมชันแนว musical นะครับผมก็คือเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับเพลงซึ่งเพลงเนี่ยก็จะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องของการ์ตูนนะครับผมก็เลยทำให้ตอนแรกๆที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่ชอบดูแนว musical สักเท่าไหร่เพราะปัญหาหลักๆของการ์ตูนหรือหนังแนวนี้เนี่ยมันจะมีความ cringe ปนอยู่นะครับผมถ้าเกิดตอนไหนที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบว่าเจ้าหญิงเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะ cringe ๆนิดนึงนะแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีความ cringe เลยนะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเรทประมาณ 16 บวกก็เลยทำให้เพลงแต่ละเพลงเนี่ยนะครับสามารถใส่เต็มกันได้เลย มันจะไม่เหมือนกับเจ้าหญิงดิสนีย์นะที่แบบเวลาร้องเนี่ยจะเป็นแนวบัฟตัวเองอะแล้วก็แบบว่าเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาจากจินตนาการอะไรแบบนี้มันก็เลยอาจจะดูแบบเบียวๆนิดนึงนะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับทุกเพลงเนี่ยจะมี story ของมันเองเลยก็เลยทำให้แต่ละเพลงของเรื่องนี้ไม่มีความ cringe เลยนะครับผมแล้วก็มีหลายคนนะครับที่เปรียบเรื่องนี้ว่าเป็นดิสนีย์เวอร์ชันนรกเลยนะ เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ต้องขอพูดตรงๆเลยนะครับว่าสำหรับใครที่ไม่เคยดูตอน pilot เนี่ย ผมแนะนำอย่าเพิ่งดูซีรีส์นี้ก่อนนะ ให้ไปดูตอน pilot หรือบทนำก่อนเนี่ย แล้วค่อยมาดูนะครับ เนื่องจากในซีรีส์เนี่ยแทบจะไม่มีการแนะนำตัวละครอะไรเลยนะครับ คือเรียกว่ามันมีแนะนำมันก็แนะนำแหละ แต่ว่าจะแนะนำในทางอ้อมมากๆ ก็เลยทำให้คนที่ดูแรกๆเนี่ยงงนะครับ และในซีรีส์นี้เนี่ยจะไม่มีการบอกนะครับว่าทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันใน Hazbin Hotel ได้ยังไง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยเนี่ยเตรียมตัวจากการดู pilot ก่อนดีที่สุดครับ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเนื้อเรื่องของ Hazbin Hotel เนี่ยมีความออกทะเลไปนิดนึงนะ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าแตกเป็นเส้นๆนะครับ คือไปเรื่อยๆเลย เนื่องจากก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยชาลีลูกของลูซิเฟอร์เทวดาตกสวรรค์เนี่ยต้องการที่จะสร้างโรงแรมไถ่บาปขึ้นมา แต่ว่าการที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะมันต้องมีการไปดีลกับคนบนสวรรค์ก่อน นั่นก็เลยทำให้ point หลักๆของเรื่องตอนแรกเนี่ยคือการหาวิธีที่จะทำให้เจ้าโรงแรมนี้เนี่ยสามารถทำแบบนั้นได้ แต่ว่าก็เกิดเรื่องที่หลายๆ คนน่าจะรู้กันนะครับ ก็เลยทำให้พวกคนบนสวรรค์เนี่ยจะยกทัพนะครับมาล้างบางคนในนรกทั้งหมด ทีนี้เนี่ยจาก point หลักของเรื่องคือการหาคำตอบว่ามันจะทำแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยกลายเป็นการเตรียมตัวรับมือกับวันล้างบางที่จะมาถึงแทน ทีนี้มันก็เลยทำให้คนดูสับสนนิดนึงว่าสรุป point หลักของเรื่องมันเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย แถมก็ยังมีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาเสริมในแต่ละตอน ซึ่งมันเนี่ยจะแตกแขนงไปไกลจากเนื้อเรื่องหลักอย่างมาก แต่ว่านะครับในตอนสุดท้ายเนี่ยเนื้อเรื่องต่างๆนะครับก็ได้ถูกมาบรรจบกันณที่เดียว เลยทำให้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เราเพิ่งเห็นมาเนี่ยไม่ได้มีความออกทะเลเลย แถมไอ้พวกเรื่องที่มันแตกกันเป็นสายๆเนี่ยก็ยังสามารถไปต่อในซีซั่น2ได้ด้วยนะ เรื่องของตัวละครนะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างมหัศจรรย์เลยทีเดียวนะที่เขาดีไซน์ character ของแต่ละตัวมาเป็นแบบนี้ เริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะครับชาลีมอร์นิ่งสตาร์เธอเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีความร่าเริงนะครับผมและแทบจะเป็นตัวละครเดียวในเรื่องเลยนะ ที่รู้สึกว่าบุคลิกเนี่ยโอเคที่สุดแล้วอะโดยปกติในเรื่องนะครับเธอจะไม่ค่อยแสดงด้านที่เธอหัวร้อนออกมาสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะมีบางตอนนะที่เราเนี่ยจะเห็นอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดของเธอได้ หรือว่าเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างแบบว่าไม่ไหวแล้วอะจะระเบิดแล้วอะผมขอให้คะแนนความโกรธของเธอนะครับซูซานเต็ม10นั่นก็เลยทำให้ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเก็บกดอยู่พอสมควรเนาะและความต้องการของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผม คือเธอเนี่ยต้องการจะสร้างโรงแรมเพื่อให้คนบาปที่อยู่ในนรกนั้นสามารถกลับตัวกลับใจและขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ได้ คือแบบเธอเป็นตัวละครที่น่าเอาใจช่วยมากๆอ่ะ ก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกผูกพันกับตัวละครนี้เป็นพิเศษเลยนะ ตัวต่อมานะครับอลาสเตอร์เป็นปีศาจวิทยุนะครับผม เป็นตัวละครที่หลายๆ คนนั้นชอบอย่างมากเลยเนื่องจากพี่แกเนี่ยมี character ที่ค่อนข้างโดดเด่นที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดของพี่แกเนี่ยที่จะพูดเหมือนกับว่าเป็นเสียงวิทยุเนาะ กับบุคลิกของพี่แกเนี่ยที่พี่แกจะยิ้มตลอดเวลานะครับ ทั้งเรื่องเนี่ยเราจะไม่เห็นพี่แกหุบยิ้มเลยอะแถมความต้องการของอลาสเตอร์เนี่ยยังเป็นความลับและเป็นปริศนาอยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้จะเห็นว่าพี่แกเนี่ยคอยช่วยชาลีนะครับ ก็คือความต้องการของพี่แกก็น่าจะเป็นการที่อยากเห็นชาลีเติบโตนั่นแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะมีมากกว่านั้นนะ คือในเนื้อเรื่องนะครับจะไม่บอกว่าอลาสเตอร์มาเพราะอะไร แต่ว่าในตอน pilot เนี่ยจะบอกนะครับว่าเขาเนี่ยมาเพราะว่าเขาแค่เบื่อเฉยๆ อยากมาหาอะไรทำ enjoy enjoy แต่ว่ามันก็ยังมีบางช่วงของเนื้อเรื่องนะครับที่เปิดเผยความลับของอลาสเตอร์ มันก็เลยทำให้ชวนคิดว่าอลาสเตอร์เนี่ยอาจจะมีแผนร้ายอะไรหรือเปล่า โดยรวมเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่าติดตามมากๆเลยนะ ซึ่งหลักๆของเรื่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ 2 ตัวประมาณนี้แหละ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเสริมนะครับทำให้เนื้อเรื่องน่าสนุกยิ่งขึ้น อย่างเช่น Angel Dust เป็นตัวละครผู้ชายนะครับที่มีพันธะบางอย่างกับปีศาจโรคจิตอยู่นะ และก็ยังเป็นตัวละครที่มีความพยายามสูงด้วยนะครับที่จะทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้นแว็กกี้นะครับซึ่งแว็กกี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เป็นแฟนของชาลีนะ และใครที่ดูมาแล้วเนี่ยก็คงน่าจะตกใจกับเบื้องหลังของนางเหมือนกันนะ เป็นผมผมก็อึ้งอ่ะ ชาลีก็อึ้งนะครับเซอร์เพนเทียนส์เป็นตัวละครที่แบบว่าผมชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวโจ๊กของเรื่อง ออกมาทีไรผมก็หัวเราะตลอดเลยอะและฮักส์อย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ใน Hazbin Hotel เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง แล้วก็มีความสำคัญมากๆเลยครับผม นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีตัวละครที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Overlord หรือว่าจะเป็นปีศาจต่างๆนะครับที่มีความเป็นตัวเองสูงมาก ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่นไททันทีวีเฮ้ยไม่ใช่วอล์กวอล์กวอล์กก็จะเป็นตัวละครที่มาคอยกัดกับอลาสเตอร์นะครับผม และเป็นตัวละครที่ช่วงหลังๆเนี่ยเขาค่อนข้างโจ๊กแบบฮามากๆเลยอะโดยรวมแล้วนะครับเรื่องนี้ออกแบบตัวละครมาได้ดีแบบมากๆเลยและถ้าเกิดใครสงสัยนะครับว่าผมมีความรู้สึกกับตัวละครในเรื่องนี้ทุกตัวยังไงเนี่ยก็ตาม tier list นี้ได้เลยนะฮะ รักเซอร์เพนเทียนภาคจุบมัว ในด้านของเพลงนะครับด้วยความที่ว่าเรื่องนี้เป็น musical นะครับอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของเพลงเนี่ยก็ออกมายอดเยี่ยมไม่แพ้กับเนื้อเรื่องเลยนะครับผมโดยเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนเนื้อเรื่องของแต่ละตอนนะครับผมเฉลี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยในแต่ละ episode ก็จะมีเพลงอยู่ประมาณ 2 เพลงนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีแนวเพลงที่หลากหลายกันไป มีทั้ง R&B มีทั้งลาติน มีทั้ง Trap and Soul ก็มีนะครับ มีแม้กระทั่งแรปหรืออะไรก็ตามนะครับ มีหมดเลยในเรื่องนี้ เรียกได้ว่ามันก็ต้องมีโดนใจมั่งสักเพลงแหละ โดยผมก็จะมาพูดถึงเพลงที่ผมชอบนะครับผม เพลงแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆ แล้วฟังเป็น 10 10 20 รอบแล้วเนี่ย ก็คือเพลง Respectless นะครับผม โดยมันเป็นเพลงนะครับที่เกิดขึ้นตอนที่ Overlord นั้นนัดประชุมเรื่องวันล้างบาง หนึ่งใน Overlord เวลเวตนะครับก็ทำตัวแบบว่ากวนตีนคนนั้นไปทั่วคนนี้ไปทั่วเลยทำตัวปีนเกลียวมากๆอ่ะทั้งด่าเซสเทียลหรือแม้กระทั่งด่าคาไมายนะครับทีนี้นะครับคาไมายก็จะสั่งสอนด้วยสไตล์เพลงของเพลงนี้นะครับก็จะเป็นแนวแรปเนาะซึ่งผมรู้สึกว่ามันลงตัวกันมากเลย ทั้งเนื้อร้องทั้งอะไรเนี่ยคือแบบ oh my god นี่มัน masterpiece ของเพลงเลย แล้วเวลเวตเนี่ยที่บุคลิกของนางเนี่ยมีความปากแซบนะ ก็เลยทำให้เนื้อเพลงเนี่ยมีความเร่าร้อนเข้าไปอีก เป็นเพลงที่ต้องฟังซ้ำจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยและอีกเพลงหนึ่งนะครับที่ผมชอบเหมือนกันก็คือเพลง Stay Gone ซึ่งเป็นเพลงที่วอล์กนั้นจะมาประชันกับอลาสเตอร์เนื้อร้องเนี่ยก็จะสะใจมากๆนะครับ มีการกัดกันไปกัดกันมา แถมตอนสุดท้ายเนี่ยอลาสเตอร์ก็ยังได้โชว์ร่างจริงให้เราเห็นครั้งแรกด้วย ส่วนเพลงอื่นๆนะครับก็ตาม tier list นี้เลยนะ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนไปจาก Rotten Tomato นะครับในฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยไปถึง 86% เลยนะและฝั่งของคนดูเนี่ยที่ได้ไป 86% เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่แฟน Hazbin Hotel มาก่อนเนาะคือก็เห็นมาผ่านๆแหละแต่ก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นแต่พอมาได้ดูจริงแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าชอบมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมขอให้เรื่องนี้ไปเลยนะครับ10เต็ม10ไม่หักเลย แล้วก็อีกเรื่องนะฮะเห็นหลายคนเนี่ยอยากให้ผมพากย์เป็นอลาสเตอร์มากๆเลยใช่ไหมที่จริงอ่ะผมก็เคยลองพากย์อลาสเตอร์ไปแล้วนะครับผมสามารถไปรับชมทางเพจนักพากย์เก้อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงนะคือเร็วๆนี้เนี่ยผมจะทำร้องเพลงลงเพจนะครับเป็นเพลงของอลาสเตอร์ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับริวิววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมหากใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับเหมือนเดิมนะกดเข้าไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยส่วนคอนเทนต์หน้าๆจะเป็นแบบไหนเนี่ยก็รอติดตามกันได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาคนดูไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน See ya.